สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่หาเรือหัวโทงไม่อยู่ห้ามเลื่อนผ่านทุกคน ทางเรามีเรือแนะนำนะคะ มีตั้งแต่ 17 ตัวกง 19 ตัวกง21ตัวกงไปจนถึง23ตัวกงมาทุกคนเดี๋ยวพามาแลเรือแต่ละลำกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคนลำแรกอันนี้จะเป็นเรือ 17 ตัวโกงพึ่งต่อเซ็ตไม่นานทุกคนมาเดี๋ยวเรามาแลเรือลำนี้กันเลยค่ะ
เรือลำนี้ 17 ตัวกงปากกว้าง 77 นิ้ว ความยาว 8 ครึ่ง ความสูง29ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้ยอมผสมไม้ทาง ราคาลำนี้อยู่ที่68,000 บาท ราคาสามารถต่อรองกันได้ ลำต่อไปลำนี้น้องจะเป็น 19 ตัวกง ปากกว้าง 83 นิ้ว ความยาว 9 เมตรครึ่ง ความสูง 31 นิ้ว ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้ยอมผสมไม้ราคาลำนี้อยู่ที่95,000 บาท ราคาสามารถต่อรองกันได้
ลำต่อไปกันเลยค่ะทุกคนลำ21ตัวกง นี่เลยค่ะเป็นลำ21ตัวกงนะทุกคนเดี๋ยวจะให้เลตัวเรือน้องกันเลย
เรือ21ตัวกงลำนี้ปากกว้าง 95 นิ้ว ความยาว 11 เมตรเรือความสูง 38 นิ้ว ไม้ที่ใช้ก็จะเป็นไม้ยอมผสมไม้ทาง ราคาลำนี้อยู่ที่145,000 บาท ราคาสามารถต่อรองกันได้ค่ะ ลำต่อไป23ตัวกงลำนี้ปากกว้าง109นิ้ว ความยาว 11.8 เมตร ความสูง42นิ้ว ด้านไม้ยอมค่ะ ราคา 180,000 บาท ราคาสามารถต่อรองกันได้ สนใจเรือลำไหนสามารถโทรมาได้เบอร์นี้ได้เลยนะคะ